เอาไปโรงเรียนเนาะเขาบอกว่ากล่องดินสอเนี่ยมันทำให้เราเหมือนแบบมีความสุขอะในการเรียนโดยเฉพาะดิฉันนะคะอันนี้ก็จะโอเค อันนี้เราได้ของมาจากร้านหนิงฟรูอีกแล้วนะคะ น้องข้างในนะคะ อันนี้ อันนี้น้องน้องแอบแอบซ่อนตัวมานะคะ อันนี้บัจใจบัจใจของที่ได้มาจากหนิงฟูนะเอ้ยบัจใจบัจใจของที่เป็นคอลเลกชันนี้นะคะ เป็นคอลเลกชันของน้อง Capybara Capybara นะคะ แต่ว่าแถมตัวนี้มาด้วยนะคะ เป็นไดโนเสาร์นะคะ อันนี้ในชุดนี้มีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีกบเหลาทุกคน อันนี้กบเหลาน่ารักมาก แล้วก็มีกล่องดินสออ่ามีกล่องดินสอด้วย แล้วก็มีกล่องดินสอที่เป็นน้อง Capybara นะคะ แล้วก็มีอะไรอีกอ่ามีอันนี้คืออะไรอ่ะ ที่จดสุคูณป้าอารมณ์ประมาณนั้น แล้วก็มีสมุดโน้ตนะคะ ไม่แน่ใจว่าเด็กๆเอาอะไรออกไปแล้วบ้างหรือยังนะคะ ใครที่สนใจเฮ้ยมีคัตเตอร์ ใช่ใช่เราอยากได้คัตเตอร์อันนี้เออไม่ใช่คัตเตอร์ <laughs> หน้าหน้าอายไหมเนี่ยไม่ใช่คัตเตอร์นะจ๊ะเป็นยางลบทุกคนเป็นยางลบนะคะ อันนี้ก็เอาไปใช้ได้เลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือน้องมีกบเหลาด้วยอะเราชอบอันเนี้ยเราจะแกะแล้วนะ คือเราเป็นคนชอบแกะของอะออกจากกล่อง เพราะเรารู้สึกว่าการที่ทุกอย่างอยู่ในกล่องมันทำให้มันดีอะเข้าใจว่ามันมันเป็นสกขยะอ่ะเดี๋ยวแกะออกหมดเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือความชอบส่วนตัวด้วยที่แบบว่าอ่าซื้ออะไรมาฉันก็ต้องเป็นคนแกะนะคะ เป็นคนแรกที่ได้แกะแกะกล่อง อันนี้คืออะไร อันนี้คือกระดาษโน้ตอ้าวแล้วก็ฉันเอาทิ้งถุงถุงทิ้ง ในนี้เป็นอะไรสุคูณเหรอ อะไรวะอ่ะใครรู้ว่ามันคืออะไรช่วยบอกหน่อยนะคะ เดี๋ยวก็เริ่มใส่ถุงคืนก่อนอย่างเก่าเนาะเก่านี่ใส่บดี มือบอลมือบอลมือบอลเกินเอาออกก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะได้เอาสมบัติคืนให้คุณหนูนนินกับคุณหนูนเพชรนะคะวันนั้นไม่รู้ว่าสรุปว่ามันเป็นของใครกันแน่นะคะนเพชรกับนนินเขาไปร้านหนิงฟู่ด้วยกันนะคะ แล้วเขาก็เป็นคนไปเลือกเนาะโอเค อันนี้ก็จะเป็นกบเหลาดินสอกบเหลาดินสอนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นกล่องที่ได้มา ทิ้งกล่องไปเลยจากกล่องมันผสมสภาพโอ้เดี๋ยวก่อนลูกเบาก็จะเอากล่องไปขายอยู่เดี๋ยวก่อนเด้อโอ้ยรำคาญอืมโอเค อันนี้ก็จะแกะลูกบ่าวเขาจะเอากล่องไปขายเป็นช่วงนี้เขากำลังอินกับการเก็บของเก่านะคะ แต่ก็ดีนะ เพราะว่าการเก็บของเก่าไปขายเนี่ยมันก็ทำให้เราได้เงินบ้างนะ เมื่อวานที่โบสถ์เขาทำอะไรนะ เมื่อวานที่โบสถ์เขาทำ big cleaning นะคะ แล้วเขาก็ได้เหมือนแบบ ได้เงินจากการขายของอะไปตั้งกี่บาทพันสี่เออคิดดูดิอย่าไปดูถูกเงินน้อยเชียวนะจ๊ะโอเคนี้ก็จะเป็นกระเป๋า นี่ของทั้งหมดที่ได้ก็จะได้ประมาณนี้ข้างใน ก็คุ้มอยู่นะ คุ้มอยู่นะนะคะ มันก็เป็นแบบลิขสิทธิ์อะเนาะโอเค เดี๋ยวเมย์จะแกะกล่องน้อง Capybara ใส่ แล้วก็เอาใส่ให้ลูกไปเลยนะคะ เพราะว่า จะได้เอาไปใช้ เหมือนเขาจะชอบ Capybara เหรอ ไม่รู้ว่าเด็กๆเขาชอบกันอะอ่ะ ระหว่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเหลาดินสอไปด้วยนะคะ ลองเหลาดินสอดูเนาะ ไม่รู้ว่าไอ้เครื่องนี้จะดีหรือเปล่าโอเคเดี๋ยวเราจะเหลาดินสอ เดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์พื้นที่หน่อย ว่าตัวนี้จะเหลาได้ไหมนะคะ เอาดินสอของเขานี่แหละมา เอ้า มันกดมาได้ เอ้ายังไงวะเนี่ย ดึงเหรอ เอ้าหมุนเลยเหรอ อ๋อ มันหมุนเลย ขี้นอกแต่ละหมุน หมุนไปเลยทุกคน หมุนแบบว่าไม่ต้องมาต้องอันเนี้ยใดๆก็คือน้องหมุนได้เลย ไม่ต้องดึงตัวนี้ออกมานะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าน้องจะแหลมพอหรือเปล่านะคะ เป็น Capybara นะคะ ก็ใช้ได้อยู่นะ ให้สำหรับเด็กๆสาวกคนที่ชอบ Capybara นะคะเดี๋ยวลองดูว่า อันนี้คือกล่องที่มันอยู่ในข้างในนะ ก็ดึงออกมาเลยอ่ะแหลมอยู่เด้อ ไม่ไก่กานะคะจ๊ะ อันนี้ใครที่แบบว่าชอบนะคะ ก็เอาไปได้เนาะสำหรับเด็กๆเอาไปโรงเรียนเนาะเขาบอกว่ากล่องดินสอเนี่ยมันทำให้เราเหมือนแบบมีความสุขอะในการเรียนโดยเฉพาะดิฉันนะคะ อันนี้ก็จะได้อะไรบ้างได้กล่องดินสอมีดินสอข้างในด้วยนะ แล้วก็มีกบเหลานะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวเททิ้งให้เขาก่อนเนาะโอเค แล้วก็มี อันนี้เป็นยางลบอ่ะยางลบก็ใส่ในกล่องดินสอได้จริงๆแล้ว ใส่กล่องดินสอไปเลยดีกว่า ไม่รู้นี่เป็นของนันนินหรือนะเพชร ผมข้าเจ้านี่ร่วงสไตล์ละ อ่ะ ยางลบเขาก็จะเลื่อนได้แบบนี้ก็เก๋กูด โอเค แล้วก็เอ้าจริงๆเขาล็อกได้ด้วยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลอง น้องจะมีแบบเหมือนคล้ายๆกับที่ล็อกดินสอไม่ให้น้องเลื่อนไปเลื่อนมาได้ด้วยอ่ะ แบบเนี้ย มันจะทำให้เราใช้งานยากขึ้นไหม โอเคอยู่นะใส่ดูใส่ดูก่อน เอาใส่แล้วก็แกะยากแอบเอาออกยากอยู่นิดหน่อย เพื่อความดูดีดูเก๋ดูไฮโซนะคะเราก็เอาต่องแป้งรองเอาใส่พอก่อนเนาะ โอเคอ่ะที่เหลือก็จะเอาใส่ฝั่งนี้แล้วก็เอากบหลังเอาเอายางลบใส่ลงไปด้วยนะคะแล้วก็ปิด ปิดได้ก่อน ปิดได้อยู่ปิดได้อยู่ อ่ะใครชอบแบบนี้นะคะชุดนี้มีอะไรบ้างมีกล่องดินสอมีดินสอมียางลบนะคะมีกบเหลาดินสอมีสมุดโน้ต Capybara นะคะแล้วก็มีกระดาษอะไรสักอย่างนะคะใครรู้ว่ากระดาษนี้คืออะไรก็แจ้งทีจ้า
แม่จะมาเล่าให้ฟังฟังให้ดี